เราเองนะครับ
พระพุทธรูปที่เห็นอยู่นะคะเป็นพระพุทธรูป
ในการปฏิบัตินะ
ไดบุสึนะคะ
ภารกิจการงานของเราก็จะได้เพิ่มพูน
หรือหลวงพ่อโตนะคะ ที่วัดโคโตกุนะคะ
เชิญชวนทุกท่านนะครับนะ
เมืองคามากุระ
เมื่อท่านมาเข้ามาในภายในนี้แล้วนะครับนะ
นะคะจังหวัด คานากาวะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
คือปัจจัยของท่านที่จะมาสะสมนะครับก็แล้วแต่ศรัทธาของท่าน
เป็นพระพุทธรูปประจำประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศญี่ปุ่น
นะครับราคาใจไม่ได้กะเกณฑ์ราคาเอาไว้
เพราะ ที่วัดเบญจมบพิตร
นะครับทุกอย่างนะครับอยู่ที่ศรัทธา
นะคะได้
บาท2 บาท5 บาท10 บาท100 บาทอันนี้ขึ้นอยู่กับศรัทธาของท่าน
รวบรวม พระศักดิ์สิทธิ์9 ประเทศมารวมกันนะคะ
นะ ทาง
ในการให้ประชาชนมา
เรานั้นไม่ได้กะไม่ได้เกณฑ์ทุกสถานที่นะครับ
ลอย ประทีป นะคะ ดอกบัวในการสักการะนะคะ
ทุกสถานที่ ที่เราได้ร่วม กองการกุศลกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพลานิสงส์ของท่านที่ได้สร้างไว้ ร่วมกันนะครับ การที่บูชาด้วยดอกบัวแล้วลอยในแม่น้ำนะครับนี่จำลองเอาไว้เพื่อความร่มเย็นนะครับนะ น้ำเป็นของเย็นนะครับ น้ำนี้นะครับช่วยชำระ ร่างกายของเรา นะครับ แดดร้อนหรือว่าร้อนจัดนะครับก็อาศัยน้ำ ถ้าเราจะขาดน้ำก็คงไม่ได้นะครับนะไม่ว่าใครทุกคนนะครับต้องอาศัยน้ำ อันนี้เรียกว่าเป็นแรงใจแรงบันดาล ให้เรามีความสุขนะครับ